ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ของเรากันอีกครั้งนะครับ ห่างหายไปนานเลยครับจากเทศกาลสงกรานต์ของเรานะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะเล่าประวัติศาสตร์นอกกรอบอีกเรื่องหนึ่งให้ทุกท่านได้ฟังกัน เรื่องนั้นก็คือ แปด ธันวาเมื่อยุวชนทหารของไทยรบกับญี่ปุ่น ผมว่าส่วนใหญ่ทุกท่านเนี่ยเคยจะรับชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคู่กรรมใช่ไหมครับ มีฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ตาตึงใจผมมากเลย นั่นก็คือเป็นฉากที่โกโบริกอดกับอังสุมารินครับ ท่ามกลางเพลิงที่ลุกไหม้ สถานีรถไฟที่ถูกทิ้งระเบิด ผมว่าภาพนี้เนี่ยมันแสดงถึงความรักและความผูกพันที่มีให้กันระหว่างคนไทยและคนญี่ปุ่นมากเลยใช่ไหมล่ะครับผมว่ามันคงจะเป็นภาพจำของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้ชั้นดีทีเดียวเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆอีกมากมายเนี่ยได้ผูกไมตรีคนทั้งสองชาติเข้าด้วยกันไว้อย่างเหนียวแน่นครับ แต่ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นมา ทุกท่านจำได้ไหมครับว่าในห้วงหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์นั้นนอกเหนือจากจะมีสงครามไทยรบพม่า ไทยรบกับเขมรแล้วเนี่ยยังมีไทยรบญี่ปุ่นอีกครับ และเพื่อระลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าบ้าบิ่นของยุวชนทหารไทยในครั้งนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ Choice of History จะพาทุกท่านไปรับชมเหตุการณ์ที่น่าจดจำเหล่านั้นกันครับ ผมว่าทุกท่านคงพร้อมกันแล้ว เราไปติดตามรับชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ ที่ไทยเรารบกับญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับ เมื่อทวีปยุโรปเนี่ยตกอยู่ในสภาวะสงคราม และประจวบกับตอนนั้นเนี่ยประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรคืออังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายเพียงพล้ำเสียเปรียบประเทศฝ่ายอักษะครับ จนไร้ซึ่งแสนยานุภาพทางการทหาร และอำนาจที่จะปกครองประเทศใต้อาณานิคมของประเทศตนเองจนประเทศนั้นๆนะครับได้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองครับทำให้ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหวังจะขยายอำนาจของภูมิภาคเอเชียอยู่แล้วเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแนวคิดการขยายอำนาจนี้นะครับเรียกว่าแนวคิดวงไพบูลย์ร่วมกันแห่งมหาเอเชียบุรพาโดยช่วงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ประจวบเหมาะพอดีครับในการขยายอำนาจของญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปในดินแดนเหล่านี้ญี่ปุ่นเนี่ยจึงได้ทำสงครามแผ่ขยายอำนาจยึดครองประเทศจีนครับรวมถึงการตั้งฐานทัพในประเทศแถบอินโดจีนนั่นก็คือเวียดนามลาวกัมพูชาขึ้นอีกด้วยครับงานนี้เนี่ยไม่รวมพี่ไทยของเรานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังคงเป็นกลางที่เอ็นเอียงอยู่ครับ จากการขยายอำนาจของจักรวรรดิญี่ปุ่นออกไปอย่างกว้างขวางเนี่ยทำให้ประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรคิดว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของอำนาจของตัวเองครับเพราะว่าทั้งอเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยพวกพี่ๆเหล่านี้เนี่ยเป็นประเทศเจ้าอาณานิคมในเอเชียอยู่ยังไงล่ะครับจึงต้องดำเนินนโยบายคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจทันทีด้วยการหยุดขายเหล็กชนิดต่างๆน้ำมันปิโตรเลียมผลิตภัณฑ์ต่างๆเอ่ยซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้แก่คนญี่ปุ่นครับ แต่ผิดคาดครับ ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย และก็เพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับ ญี่ปุ่นจึงได้ตัดสินใจที่จะโจมตีประเทศใต้อาณานิคมเหล่านี้ทันที เนื่องจากมีทรัพยากรสำคัญอย่างน้ำมันปิโตรเลียมในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งน้ำมันเนี่ยมันมีความจำเป็นในการทำสงครามมากๆเลยนะครับ มากกว่าทองคำซะอีก และเพื่อให้การยึดครองเป็นไปได้อย่างสะดวก โดยไม่ถูกโจมตีกลับเนี่ยญี่ปุ่นจึงได้วางแผนในการทำลายกองทัพเรือของเจ้าอาณานิคม ซึ่งว่ากันว่ามีแสนยานุภาพที่มากที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกขณะนั้นครับ ก็คือเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเอง และเพื่อไม่ให้สหรัฐอเมริกาตั้งรับและเตรียมตัวได้ทันเนี่ยญี่ปุ่นได้ลวงครับทำทีเป็นว่าส่งนายพลโนโมรุและนายพลกุรุสุเนี่ยเป็นเอกอัครราชทูตเข้าเจรจาตกลงสันติภาพที่กรุงวอชิงตันครับแต่ที่ทำเช่นนี้เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาหลอกครับเขาตั้งใจมันหลอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันไม่ได้มีไมตรีจริงๆอะไรเกิดขึ้นเลยครับเพราะว่าหลังจากนั้นอย่างที่ทุกคนทราบครับเช้าตรู่ของวันที่แปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ญี่ปุ่นได้ส่งกองบินกามิกาเซ่เข้าทิ้งระเบิดที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งเพิร์ลฮาร์เบอร์เนี่ยเป็นฐานทัพเรือและกำลังทางอากาศหลักของสหรัฐอเมริกาในเกาะฮาวายเลยครับซึ่งผลจากการโจมตีครั้งนี้นะครับได้สร้างความเสียหายย่อยยับแม่ยับให้กับกองเรือและกองทหารสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ จากการถล่มครั้งนี้นะครับมีการประเมินว่าทหารสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อย นายเสียชีวิตครับเรือรบกว่า สิบแปด ลำเนี่ยถูกจมลงครับและเครื่องบินกว่า สี่ร้อย ลำเนี่ยเสียหายและถูกทำลายและในวันเดียวกันนั่นเองนะครับญี่ปุ่นเนี่ยยังได้ส่งทหารยกพลขึ้นบกตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยครับก็คือที่ฮ่องกงและก็เกาะกวมโดยเพื่อเป็นเส้นทางสำหรับการส่งพลเข้ายึดครองพม่าซึ่งเป็นดินแดนในการปกครองของอังกฤษณขณะนั้นนั่นเองประเทศไทยเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายหนึ่งครับในการยกพลขึ้นบกครั้งนี้ด้วยเช่นกันและเหตุการณ์ญี่ปุ่นบุกไทยก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นครับ ที่ผมกล่าวมาเป็นคร่าวๆนะครับบอกถึงที่มาของสงครามครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองต่อไปจะเป็นสงครามที่ยุวชนทหารของไทยเนี่ยรบกับญี่ปุ่นแล้วครับ โดยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในเช้าตรู่ของวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ กองทัพญี่ปุ่นได้ทำการยกพลขึ้นบกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และสมุทรปราการครับขณะอีกทางหนึ่งเนี่ยได้ยกพลขึ้นบกที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ โดยกองทัพญี่ปุ่นสามารถขึ้นบกได้โดยไม่ได้รับการต่อต้านที่สมุทรปราการครับ แต่ขณะที่ภาคใต้และอรัญญประเทศเนี่ยมีการต่อสู้ต้านทานอย่างหนักมากเลยครับ โดยวีรกรรมในวันนั้นที่เป็นที่กล่าวขานและยกย่องเลยนะครับ มันเกิดขึ้นสองที่ครับหนึ่งก็คือที่จังหวัดชุมพร เมื่อญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกและนัดรวมพลณสะพานท่านาสังแล้วเนี่ยเพื่อมุ่งเข้าสู่ตัวเมืองชุมพร หลวงจรูญประสาทหรือว่าจรูญคชภูมิข้าหลวงประจำจังหวัดชุมพรครับเมื่อทราบข่าวการยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นราวๆ หกนาฬิกาสามสิบนาทีจึงสั่งให้พันตำรวจตรีหลวงจิตการุณราชผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและร้อยเอกถวิลนิยมเสนผู้บังคับการหน่วยฝึกยุวชนทหารที่ ห้าสิ บสอง จัดกำลังไปต้านทานกองทัพญี่ปุ่นที่จะเข้ามาทางปากน้ำชุมพรครับและในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีร้อยเอกถวิลนิยมเสนได้เคลื่อนกำลังออกปฏิบัติการโดยแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยเดินทางมุ่งไปรักษาเส้นทางอ่าวพนังตักส่วนที่สองเนี่ยเคลื่อนย้ายโดยรถยนต์บรรทุกตามเส้นทางชุมพรปากน้ำไปสะพานท่านาสังครับโดยทั้งสองหน่วยเนี่ยมีกำลังพลรวมกันแล้วเพียงสี่สิบนายเท่านั้นเองอีกทั้งยุวชนทหารทั้งหมดที่เข้าร่วมรบเนี่ยเป็นยุวชนทหารชั้นปีที่สองแค่นั้นเองครับและก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าด้วยซ้ำไปครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับขณะที่ยุวชนทหารส่วนที่สองเนี่ยกำลังเดินทางด้วยรถบรรทุกมาตามถนนชุมพรปากน้ำก็ได้ยินเสียงปืนที่บริเวณท่านาสังครับร้อยเอกถวิลซึ่งเป็นผู้บังคับการยุวชนทหารเนี่ยจึงสั่งให้ยุวชนทหารลงจากรถครับและก็ปรับขบวนเป็นแถวเรียงหนึ่งเข้าไปช่วยตำรวจที่ปฏิบัติการอยู่สองข้างคอสะพานท่านาสังครับและสั่งให้ยุวชนทหารสามคนเนี่ยกลับไปเอากระสุนที่โรงพักเพราะว่ากระสุนมันหมดนั่นเองครับขณะที่เคลื่อนขบวนเข้าใกล้กองทัพญี่ปุ่นเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณเวลา เก้านาฬิกาเนี่ยยุวชนทหารจึงพบทหารญี่ปุ่นอยู่ในสวนมะพร้าวและป่าข้างทางครับร้อยเอกถวิลเนี่ยจึงสั่งให้ทุกคนเตรียมดาบปลายปืนและเตรียมยิงต่อสู้ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยระยะมันใกล้กันมากเลยครับจนกระทั่งเวลาผ่านมาถึง เก้าโมงสามสิบนาทีครับขณะที่ร้อยเอกถวิลเนี่ยเคลื่อนตัวออกจากที่กำบังก็ถูกกระสุนปืนจากฝ่ายกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยยิงเข้าปากทะลุท้ายทอยเสียชีวิตครับสิบเอกสำราญควรพันธ์จึงรับหน้าที่ผู้บังคับหน่วยต่อไปนั่นเองโดยสิบเอกสำราญเนี่ยได้ปิดข่าวการเสียชีวิตของร้อยเอกถวิลไว้ครับด้วยเกรงว่ายุวชนทหารเนี่ยจะเสียขวัญทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ถูกยิงที่แขนขวาจนสาหัสครับแต่ก็ยังกัดฟันทนบัญชาการรบต่อไปการสู้รบเนี่ยเป็นไปในลักษณะของการตึงกำลังกันครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครแต่เนื่องจากกระสุนใกล้หมดเต็มทีประกอบกับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มโอบเข้ามาจนได้ระยะขว้างระเบิดมือถึงแล้วทำให้ยุวชนทหารเนี่ยต่างพากันคิดสู้จนตัวตายครับจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงวันเนี่ยนะครับขณะที่กระสุนใกล้จะหมดเนี่ยก็มีรถยนต์ฝ่ายไทยปักธงขาวไว้หน้ารถแล่นข้ามสะพานท่านาสังครับแล้วก็ประกาศว่าหลวงจรูญประสานข้าหลวงประจำจังหวัดได้รับโทรเลขจากจอมพลป.พิบูลสงครามสั่งให้ยุติการต่อต้านปล่อยให้ทหารญี่ปุ่นผ่านไปได้ยุวชนทหารเหล่านั้นจึงรอดตายได้อย่างหวุดหวิดในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ โดยการรบบริเวณท่านาสังครั้งนี้นะครับมีทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งคนตำรวจเสียชีวิตสามคนครับแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนขณะที่ฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยรายงานว่าเสียชีวิตไปสิบเอ็ดคนเลยทีเดียวเป็นนายทหารยศร้อยเอกหนึ่งคนพลทหารสิบคนบาดเจ็บเจ็ดคนครับสูญหายในทะเลระหว่างยกพลขึ้นบกอีกสี่คนครับ แต่จากการพบของชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นนะครับเขากลับพบว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยเสียชีวิตบริเวณท่านาสังเนี่ยมากถึงยี่สิบสามศพเป็นนายทหารสามศพและพลทหารยี่สิบศพครับและนี่ก็คือสมรภูมิแรกครับบริเวณสะพานท่านาสังนั่นเอง และอีกสมรภูมิหนึ่งนะครับที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงมากเลยก็คือที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับโดยเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกครับและก็ต้องการที่จะเอาที่ตั้งกองบินน้อยที่ห้าเพื่อเป็นศูนย์บัญชาการของตัวเองครับและก็เพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินทัพผ่านเข้าไปในประเทศพม่าทางด้านด่านสิงขรครับจึงได้เข้าโจมตีศูนย์บัญชาการกองบินน้อยแห่งนี้ครับโดยเหตุการณ์นะครับมันเริ่มพบความเคลื่อนไหวเมื่อเวลาประมาณตีสี่ครับขณะที่ร้อยตรีศรีศักดิ์สุจริตธรรมผู้บังคับหมวดกองร้อยทหารราบและพลทหารจำนวนหนึ่งเนี่ยได้กำลังเดินลัดเลาะไปตามชายหาดของอ่าวมะนาวครับเพื่อลากอวนน้ำตื้นขึ้นนั่นเองแล้วก็หาปลาเตรียมไว้สำหรับเลี้ยงรับรองผู้บัญชาการชั้นสูงของกองทัพอากาศที่จะมาตรวจราชการครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเวลาประมาณห้านาฬิกาหรือตีห้าเนี่ยนะครับกำลังทหารฝ่ายญี่ปุ่นเนี่ยจึงเริ่มเข้าโจมตีครับการสู้รบดุเดือดจนถึงขั้นตะลุมบอลเลยกำลังทางอากาศของกองบินน้อยที่ห้าเนี่ยพยายามนำเครื่องบินรบจำนวนเจ็ดเครื่องครับบินขึ้นทำการต่อสู้แต่ก็ถูกขัดขวางจากข้าศึกครับร้อยโทสวนสุขเสริมซึ่งเป็นผู้บังคับฝูงบินแล้วก็มีพลทหารชื่อสมพงษ์แนวบรรทัดพลปืนหลังเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับมีเพียงพันอากาศเอกแม้นประสงค์ดีสามารถนำเครื่องบินแบบฮอกสามขึ้นบินเป็นผลสำเร็จครับแต่ไม่สามารถทิ้งระเบิดเพื่อทำลายฝ่ายทัพเรือญี่ปุ่นได้เลยเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยครับมีเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากขณะที่กำลังภาคพื้นดินเนี่ยยังคงต่อสู้รบกันเป็นอย่างหนักครับ การสู้รบเนี่ยดำเนินมาจนถึงวันที่เก้าธันวาคมครับซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ขณะนั้นนะครับผู้บังคับการกองบินน้อยที่ห้าได้ประเมินสถานการณ์เห็นแล้วว่าเป็นรองฝ่ายญี่ปุ่นในทุกๆด้านเลยครับจึงสั่งให้เผากองรักษาการและคลังน้ำมันครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายข้าศึกเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แล้วก็รวบรวมกำลังพลที่เหลือเนี่ยไปรวมกันที่เชิงเขาล้อมหมวกครับเพื่อใช้เป็นที่มั่นสำรองนั่นเองและหลังจากนั้นนะครับก็ทำกลลวงทหารญี่ปุ่นครับโดยให้ทหารเนี่ยส่งเสียงชัยโยโห่ร้องดังกึกก้องเลยครับประดุจว่าทางราชการเนี่ยได้ส่งกองทัพเรือมาช่วยเสริมกำลังให้กับกองบินน้อยที่ห้าแล้วทำให้ฝ่ายทหารญี่ปุ่นเนี่ยล่าถอยไปตั้งมั่นอยู่ที่เดิมครับเพราะเกรงว่าจะตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายไทยนั่นเองจนกระทั่งเวลาผ่านมาถึงเที่ยงวันครับร้อยตำรวจโทสงบพรหมรานนท์พร้อมด้วยบุรุษไปรษณีย์เนี่ยพยายามนำส่งโทรเลขของจอมพลป.พิบูลสงครามครับมาแจ้งให้กับผู้บังคับกองบินน้อยที่ห้าให้ทราบว่าในขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยยินยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไปยังประเทศพม่าได้แต่ร้อยตำรวจโทสงบเนี่ยถูกกระสุนปืนจากการสู้รบเสียชีวิตทันทีครับทางจังหวัดเนี่ยจึงสั่งให้บุรุษไปรษณีย์เนี่ยว่ายน้ำนำโทรเลขจากอ่าวประจวบไปขึ้นที่บริเวณเชิงเขาล้อมหมวกครับและก็สามารถส่งโทรเลขได้เป็นผลสำเร็จเมื่อเวลาบ่ายโมงเหตุการณ์การสู้รบเนี่ยจึงยุติลงเวลาประมาณบ่ายสองนั่นเองครับ โดยในการรบที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้นะครับฝ่ายทหารญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งมีกำลังมากกว่าแต่เสียชีวิตมากกว่าทหารไทยครับโดยรายงานการเสียชีวิตมากถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด คนเลยทีเดียวในขณะที่ฝ่ายไทยเนี่ยเสียชีวิตไปแค่ สี่สิบสอง คนครับประกอบด้วยทหารอากาศจำนวน สามสิบแปด คนยุวชนทหารจำนวน หนึ่ง คนตำรวจ หนึ่ง คนและก็พลเรือน สอง คนครับ เมื่อได้มีการประกาศจากจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วนะครับว่ายอมให้ทหารญี่ปุ่นเดินทัพเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อผ่านไปสู่ประเทศพม่าได้เหตุการณ์ทุกอย่างก็สงบเรียบร้อยลงด้วยดีครับ และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติการต่อสู้อย่างกล้าหาญและก็เสียสละของเหล่าทหารเหล่าตำรวจเหล่ายุวชนทหารที่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้นะครับภายหลังเนี่ยได้มีการสร้างอนุสาวรีย์รำลึกสองเหตุการณ์นี้ขึ้นด้วยครับโดยวีรกรรมของยุวชนทหารเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นที่สะพานท่านาสังจังหวัดชุมพรนั่นเองครับในขณะที่วีรกรรมของทหารแห่งกองบินน้อยที่ห้าซึ่งยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยกองทัพอากาศได้สร้างอนุสาวรีย์วีรชนแปดธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่บริเวณที่เกิดการสู้รบครับณกองบินห้าสิบสามในปัจจุบันอีกด้วยครับ และนี่ก็คือสองเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยนะครับที่เกิดขึ้นจากความกล้าหาญความเสียสละของยุวชนทหารเหล่าทหารและก็ตำรวจของประเทศไทยเราครับ Choice of History ขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าจุดจบของการรบจะไม่ลงเอยด้วยชัยชนะเหมือนดังประวัติศาสตร์สงครามในแบบเรียนเสมอไปครับแต่จากรายละเอียดของการสู้รบครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกียรติภูมิของผู้เข้าร่วมรบในวันนั้นเนี่ยถูกลดทอนคุณค่าลงแต่อย่างใดครับและก็ควรที่เราผู้เป็นอนุชนรุ่นหลังเนี่ยควรจะตระหนักถึงความกล้าหาญและความเสียสละที่คนเหล่านั้นทำซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงทหารตำรวจยุวชนทหารและราษฎรชาวบ้านธรรมดาด้วยซ้ำไปครับเพราะไม่ว่าสงครามเนี่ยจะแพ้หรือชนะทุกคนล้วนต่อสู้ด้วยความรักชาติและสมควรได้รับการยกย่องเยี่ยงวีรชนไม่น้อยหรือยิ่งหย่อนกว่าผู้ใดในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยเช่นกันครับ